สวัสดีครับ ข่าวเช้านี้เป็นข่าวช่อง
Okay.
Official Channel แห่งคลองแสนแสบนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันนี้เป็นวันพระที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับพุทธศักราช พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เช้านี้ ห้านาฬิกา ห้านาฬิกาห้า ห้า ห้าสิบสี่นะครับ เช้านี้ จัดสังฆทานที่คลองแสนแสบนะครับ เราจะมีด้วยกัน เราจะมีด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะ ยายเนาะ เราจะมีด้วยกันเช้านี้นะครับ เช้านี้เรามีเรื่องเล่ามาบอกเพื่อนๆนะครับ นะครับ เช้านี้สะเก็ดข่าวช่อง คาถาว่าไงช่อง สะเก็ดข่าว ไทย ที ที เอส แห่งคลองแสนแสบนะครับ เช้านี้มีบอกเพื่อนๆนะครับ เช้านี้ มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ใหญ่นะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ที่ วัดศรีบุญเรืองแห่งนี้นะครับ วัดศรีบุญเรืองแห่งคลองแสนแสบนะครับ เราจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าอย่าลืมรายงานกักสะเก็ดข่าวช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบนะครับ รายงานกับระบบรายงานรายงานครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวเช้านี้เป็นข่าวช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันนี้เป็นวันพระที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับพุทธศักราช พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเช้านี้ ห้านาฬิกา ห้านาฬิกาห้าห้าห้าสิบสี่นะครับเช้านี้ จากสถานที่คลองแสนแสบนะครับ เราจะมีด้วยกัน เราจะมีด้วยกันแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้นะ ใจงอ เราจะมีด้วยกันเช้านี้นะครับเช้านี้เรามีเรื่องเล่ามาบอกเพื่อนๆนะครับ นะครับ เช้านี้จะเก็บข่าวครับ คาถาว่องไวท่อง จะเก็บข่าว ไทย ที ที เอส แห่งคลองแสนแสบนะครับ เช้านี้มีบอกเพื่อนๆนะครับ เช้านี้ มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่วันนี้เป็นวันพระใหญ่ที่ วัดศรีบุญเรืองแห่งนี้นะครับวัดศรีบุญเรืองแห่งคลองแสนแสบนะครับ เราจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับเพื่อนๆเช้านี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่ามาอย่าลืมรายงานกักสเก็ตข่าวช่อง Official Channel แห่งคลองแสนแสบนะครับรายงาน มือมารายงานครับ